Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Messy Room Simulator เย่เย่เย่ ยอดเยี่ยม วูวู กรู <laughs> ซึ่งชื่อเกมเนี่ย แล้วก็ภาพที่อยู่ด้านหน้าเราตอนนี้ก็ระบุได้เลยว่าเป็นเกมแนวจัดห้องนั่นเองนะ Messy Room Simulator เนี่ยก็แปลว่าการจำลองห้องยุ่ง <laughs> ห้อง Messy แปลว่ายุ่งวุ่นวายอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะ เป็นเกมใน Steam นั่นเองนะ ใครที่มีคอมพิวเตอร์แล้วก็สามารถเล่นเกมได้เนี่ย ก็ โหลดเกมนี้ได้ฟรีนะใน Steam search ชื่อ Messy Room Simulator ได้เลย เนื่องจากว่าเกมฟรีตัวนี้เป็นแบบ beta เป็นแบบทดลองเล่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นเกมแบบทดลองเล่น ก็เลยจะเล่นได้นิดหน่อยแบบไม่ได้เล่นได้ทั้งหมด มันจะมีส่วนหนึ่งที่เขาเปิดให้เล่นฟรีได้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลย โหลดมาเล่นเลยนะ ไหนๆก็ได้เล่นเกมฟรีแล้วก็โหลดมาเล่นเลย ถือว่าเป็นการทดลองเกมให้กับคนที่สร้างเกมด้วยอะไรอย่างงี้ นี่เขาก็ระบุไว้เหมือนกันนะนี่เป็นแบบเป็นเพียงแค่แบบตัวทดลองเท่านั้นอะไรอย่างงี้ และแล้วเราก็มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ มาสตาร์ทเกม นี่คือห้องที่เราสามารถเล่นได้มีทั้งหมด 4 ห้องนะ วันนี้เราจะลองเล่นสักห้องหนึ่งดู อันนี้น่าจะเป็นแบบ ต้องซื้อเกมเต็มเนาะ น่าจะต้องซื้อเกมเต็มพวกนี้ถึงจะเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยกดไม่ได้อะมันไม่มีรูปให้ขึ้นมันไม่มีรูปให้ดู ซึ่งห้องที่เราจะมาจัดในวันนี้ห้องอะไรดี ห้องอะไรดีนะ มีห้องน่าจะเป็นห้องของแบบว่าเด็กน้อย แล้วก็ห้องนอนวัยรุ่นนิดนึง แล้วก็ห้องรับแขกอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วนี่นะ ห้องนี้น่าสนใจ ห้องประธานาธิบดี เอ้ย เอาห้องนี้ดีไหม ห้องนี้ดีไหมนะ เอาห้องนี้แล้วกันนะ ประธานาธิบดี เย่ โอ้โห ท่านประธานาธิบดี ห้องรกขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย อัลโหโห เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ทางมุมด้านซ้ายเนี่ยเขามีวิธีการเล่นบอกเราด้วยนะ วิธีเล่นก็คือ ถ้าเราจะจับหยิบจับชิ้นของขึ้นมาเนี่ย <laughs> สิ่งของ เรากด คลิกเมาส์ที่ปุ่มซ้ายนะคะ แล้วก็กดวางอะไรอย่างนี้ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนมุมมองกล้องแบบมุมมองตรงเนี้ยไม่ถนัดเลย อยากมองมุมอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ คลิกขวาแล้วก็ลากไปลากมาอย่างนี้ คลิกขวาค้างแล้วก็ลากนะ คลิกขวาค้างแล้วก็ลากไปลากมา ดูได้ทั้งบนข้างๆ หมุนซ้ายหมุนขวาได้หมด เอ้ย ดีนะเนี่ย เสร็จแล้วก็ ตัว P ดูเหมือนว่าจะเป็นการถ่ายรูปห้องเมื่อเสร็จแล้ว แล้วก็แบบแชร์ให้ทุกคนจะเห็นกันนะคะ <laughs> โอเค เรามาเริ่มจัดห้องกันดีกว่าห้องรกมาก อันดับแรกเราควรทำอะไรก่อนล่ะเนี่ย ตอนนี้นึกไม่ออกเลยค่ะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มเก็บอะไรที่อยู่บนพื้นก่อนดีกว่านะ นี้อะไร น่าจะเป็นหนังสือของท่านประธานาธิบดีเขาอะนะ เก็บมาเรียงก่อน ท่านประธานาธิบดีไม่มีเวลากินข้าวนะคะ ต้องสั่งพิซซ่ามากิน นี่กล่องพิซซ่าหรือเปล่า นี่ใช่กล่องพิซซ่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ เราใส่ไปแล้วด้วย <laughs> อะไรท่านประธานาธิบดีตีกอล์ฟด้วยเหรอ ดูสิมีถุงกอล์ฟด้วยนะดู อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาหีบเพลงเหรอใช่ไหม เดี๋ยวเราตั้งใจว่าเราจะเก็บหนังสือเรียงเป็นแถวไว้ก่อน นะ เรียงแถวไว้ก่อนเลย อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าห้องประธานาธิบดีของจริงเนี่ยจะขนาดนี้หรือเปล่าจะแบบอู้กว้างใหญ่ <laughs> เดี๋ยวนะ มีกล้วยอยู่ด้วยหวีนึง <laughs> เอาไว้รองท้องนะคะ ท่านประธานาธิบดีทำงานหนักค่ะ ไม่ได้ออกไปซื้อข้าวกินเลย <laughs> โอ้แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะแบบมันอีลุงตุงนางอะไรกันขนาดนี้อ่ะ อยากรู้ อ้าวหนังสือล้ม หนังสือล้มแล้ว ไม่นะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ รูปประดับ ตกแต่งมีกล้อง ใช่ไหม นี่คือกล้องอะไร กล้อง นี่ก็กล้องเหรอ หรืออะไร กล้องหรือไฟหรืออะไรเหรอ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยนะ เหมือนกล้องนะ แบบว่าเอาไว้เวลาท่านประธานาธิบดีต้องมาแถลงข่าวนี่ไงเนี่ยกล้องปะ น่าจะกล้องแหละ โอ้โห ภาพมันก็เลื่อนเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ปวดหัวนะเนี่ย เวียนหัวเหมือนกันนะ <laughs> นี่คือประตูทางออกหรือเปล่า โซฟา ชั้นหนังสือหรือเปล่า อะไรเนี่ย ท่านประธานาธิบดีทำไมมัน เกิดอะไรขึ้นในนี้ มีใครมาบุกห้องท่านเหรอคะ ทำไมมัน อลังการงานสร้างขนาดนี้คะ ธงเหรอ ธง นี่คือธง คงของทำเนียบหรือเปล่านะ ใช่อันนี้ไหม แล้วก็อันนี้เป็นธงประเทศ เล่นเกมอย่างมีความรู้นะคะ ใครรู้เกี่ยวกับธงนี่ก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะ เป็นการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ เย้ <laughs> ช่องเราดูมีความรู้จังเลยเนาะ แต่จริงๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก <laughs> หนังสือเยอะมากเลยเนี่ย แล้วเราจะเอาหนังสือไปเก็บไว้ไหนอ่ะ นี่ป่ะ ใส่ชั้นนี้ป่ะ อันนี้ของเล่นเนาะ นี่คือของเล่นหรือเปล่า นี่คือทางเข้า เฮ้ย พี่ฟ้าคิดว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้น เราอ่ะคิดว่าต้องเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้แน่ๆเลย ไม่งั้นน่ะ พวกโต๊ะตู้เก้าอี้อะไรพวกเนี้ย ไม่ไปกองอยู่ข้างหน้าประตูอย่างนั้นหรอก เพราะว่าจากที่เราเนี่ยเคยเห็นสถานการณ์หลายๆอย่างมานะคะ เราคิดว่า การที่นำของไปกองไว้ตรงหน้าประตูเนี่ยเพื่อเป็นการไม่ให้ใครบางคนเข้ามาในห้องหรือเปล่าเป็นการขัดขวางไม่ให้เข้ามาในห้องอะไรอย่างนี้อุ้ยอาจจะเกิดเรื่องขึ้นกับท่านประธานาธิบดีก็เป็นได้โอ้ my god แต่ตอนนี้เราคิดว่าเราเอาพิซซ่าทิ้งดีกว่านะคะท่านประธานาธิบดีหนูคิดว่ามันน่าจะเจ๊งแล้ว มันจะเจ๊ง ไปถึงน่าจะเสียแล้ว นี่ทิ้งได้หรือเปล่ามันคืออะไรล่ะเรายังไม่รู้เลยอ่ะอาจจะเป็นกล่องพิซซ่าจริงๆก็ได้ทิ้งไว้ก่อน มีอะไรอ่ะไข่ ของประดับเหรอของตกแต่งเหรอมั้ง แล้วไงต่อแล้วไงต่อไปต่อยังไงดีอันนี้คืออะไรหรอ โทรศัพท์ รูปแฮมเบอร์เกอร์ถ้าประธานาธิบดีกินแฮมเบอร์เกอร์นะ เอ้ามีโทรศัพท์2เครื่องเหรอน่าจะต้องมีบนโต๊ะเขาอันหนึ่งแหละเนาะใช่ไหมใช่ไหม อันนี้คืออะไรวะอ๋อหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ท่านประธานาธิบดีต้องติดตามข่าวนะ ไม่ได้นะท่านประธานาธิบดีต้องติดตามข่าวนิดนึง นี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นหนังสือเหมือนกันปะแต่แบบเขาไม่นี่หรอ เฮ้ยแล้วเราจะเอาหนังสือไปไว้ไหนได้ล่ะท่านขา <laughs> ท่านต้องบอกหนูนะ <laughs> ตอนนี้มันเลอะเทอะมากเลยอ๋อใช่ใช่ใช่ของตกแต่งน่าจะอยู่บนนี้ทั้งหมดหรือปะ น่าจะอยู่บนนี้นะเอาวางไม่ได้หรอ มันไม่พอดีน่ะ เอาไว้ก่อนนะเอาอะไรที่คิดว่าจะใส่ได้ไว้ก่อน นี่ ไหก็ต้องอยู่กับไห เราจัดห้องประธานาธิบดีก็ต้องมีความเป๊ะนิดนึงปะ มีความเป๊ะนิดนึง นี่รูปใครเนี่ย มันจะเป็นรูปภรรยาหรือเปล่านะเป็นรูปผู้หญิง นะสตรีหมายเลขหนึ่งไงรู้จักเปล่า สตรีหมายเลขหนึ่ง นี่ของเล่นไว้ชั้นเดียวกันได้เลยนี่ไว้ชั้นนี้ มันเบี้ยวนะมันเบี้ยว นี่อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ รูปประดับ นี่คืออีหยัง ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ นี่คืออีหยังอะ ดูไม่ออกว่ามันคืออะไรอะทำไงดี กล่องอะไรสักอย่างหนึ่งเซฟ ตู้เซฟ เหรอหรือเปล่า หรือที่กดเรียกแบบ เรียกเลขา <laughs> เอาถุงก๊อฟออกมาก่อนธงอยู่ยังไงนะ เฮ้ยโต๊ะไม่เอาโต๊ะไม่เอาเอาธงเอาธงขยับธงก่อน ธงอยู่แบบนี้ป่ะ มันต้องมีลำดับวางซ้ายวางขวาด้วยหรือเปล่าเขาซีเรียสกันหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยมีรูปอีกอันหนึ่งเหรอ นี่ตรงนี้เลย อุ้ยกลับหัว นี่ไม่กลับหัวละ แล้วก็เก้าอี้อันนี้ไว้ตรงนี้หรือเปล่า ก็อันนี้เอาไว้ให้ประธานาธิบดีหนึ่งอันบนโต๊ะอย่างนี้ มีหนังสือพิมพ์ ประธานาธิบดีต้องอ่านหนังสือทุกเช้า โคมไฟ มีโคมไฟ2อัน มีโต๊ะ2ตัว พอจะเข้าใจแล้ว นี่คืออะไรหรอ รูปเหมือนกันวะ เอ้ย รูปจริงๆด้วย ท่านประธานาธิบดีคะ จะแปะตรงไหนอีก <laughs> งี้ป่ะ ไหนมันเป็นแนวนอนอะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ รู้สึกว่าถ้าเราทำให้มันเป็นสีเขียวได้แปลว่ามันอยู่ถูกที่หรอ เอาเจ้านี่ให้อยู่บนโต๊ะประธานาธิบดีต่อไปละกัน เพราะเราไม่รู้ว่ามันคือเอียง นี่โต๊ะเอาไว้แบบพบปะแขก อะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วก็มีโคมไฟตรงนี้หนึ่ง อย่างงี้หรือเปล่า นี่ถังขยะถังขยะอยู่ตรงนี้หรอ ยังไงดีอะ ถังขยะแอบไว้ตรงนี้ได้ไหม ท่านประธานาธิบดีจะได้ทิ้งขยะได้สะดวก อ่ะ เหลือแต่หนังสือแล้ว เราเอาหนังสือไปไว้ตรงไหนได้บ้างอะเนี่ย ฮะ งงงวยเหลือเกิน อุ๊ย ระวังนี่ไม่เท่ากันอะ นี่เท่ากันแหละ นี่จริงๆ ห้องนี้มีชื่อเรียกด้วยนะว่าห้องรูปไข่ใช่ไหมเนี่ย ดูมันเป็นทรงเหมือนไข่นะ ไข่ไก่เลยดูสิ เดี๋ยวนะ เพิ่งเห็นว่าตรงนี้มีอะไรหล่นอยู่ด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไร รูปอีกแล้วหรอ เราต้องดูให้ทั่วเลยสินะเนี่ย ใต้โต๊ะมีอะไรอยู่หรือเปล่า ท่านประธาน เยอะแยะเลย มีแมชด้วย นี่มีรูป นี่รูปท่านประธานาธิบดีนะ นี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไร ขออนุญาตดูใกล้ๆได้ไหม น้ำยาอะไรอ่ะท่าน <laughs> น้ำยาอะไรเหรอคะ น้ำยาซักผ้าเหรอ ท่านประธานาธิบดีซักผ้าในห้องด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ขยะมันออกมาได้ด้วย แต่แล้ว นี่คืออะไรอ่ะ เราควรเก็บไว้ไหมอ่ะ ท่านประธานาธิบดี หนูไม่รู้เลยว่าควรจะทำยังไงกับสิ่งนี้ อ่ะ ทิ้งไว้ก็ได้ ทิ้งไป แล้วเอาไงกับหนังสือดีเนี่ยฮะ โอเค เรามาเรียงหนังสือดีกว่า เริ่มจากสีฟ้าแล้วกัน นี่เราจะมาเรียงแบบไล่สีเลยนะ อุ้ย มันเหมือนจะล้มเลย มันเหมือนจะล้ม นี่เราเล่นเกมต่อหนังสือเลยเหรอ นี่เราเล่นเกมต่อจานหนังสืออยู่เหรอ มันสูงไปหรือเปล่าเนี่ย มันไม่มีที่เก็บที่อื่นแล้วเหรอ ฮะ ท่านประธานาธิบดี อ่ะ นี่ก็ดูเหมือนจะจัดเสร็จแล้วนะ แต่ทำไมแบบไม่ได้กดไลค์อ่ะ ทำไม เนี่ยเราจัดเสร็จแล้วอ่ะ แต่แบบเหมือนไม่ได้กดไลค์เพราะอะไรก็ไม่อยู่ เพราะเรายังจัดผิดอยู่หรือเปล่า หรือเปล่านะ หนังสือพิมพ์ไว้นี่ โอ้ วางหนังสือพิมพ์ไว้ตรงนั้นรกกว่าเดิมอีกอะ มันบอกว่ารกกว่าเดิม ทำไงดีอะ เก้าอี้นี่ ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนด้วยดิ เฮ้ย เราไปดูรูปมา ธง มันต้องธงอันเนี้ย ธงทำเนียบใช่ไหม อันเนี้ย อยู่ตรงนี้ ส่วนธงประเทศอะ ต้องอยู่ตรงนี้ เขามีลำดับซ้ายขวานะ นี่เขาวางแบบนี้ โอเค สำหรับการจัดห้องประธานาธิบดีของเราก็ ประมาณนี้แหละทุกคน ถึงไม่รู้ว่าทำไมถึงจัดแล้วมันแบบว่า มันไม่ได้กดไลค์อ่ะ <laughs> หรือว่าเราจัดไม่ดีแล้วมันรกกว่าเดิมเหรอ หรืออะไร <laughs> นี่ใครลองไปโหลดเล่นตามก็ มาพูดคุยกันได้นะ เป็นไงบ้าง จัดแล้วได้กดไลค์กันบ้างหรือเปล่า โอ้หนังสือหล่น ไม่จัดแล้วไปดีกว่า